สวัสดีครับ จากรายการของสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับลุงหมูจะพาทุกท่านมาชมแปลงสาธิตที่สองนะครับในการปลูกทุเรียนต้นคู่เป็นพันธุ์ทุเรียนหมอนทองในพื้นที่แบบยาวสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ปลูกยังไงให้ได้ต้นเยอะ ปลูกยังไงนะครับ แล้วก็ปลูกต้นใหญ่รากขดไม่โตจริงไหมรากขดเป็นยังไงนะครับฝากสวัสดีด้วยขึ้นหนึ่งครับลุงหมู
ครับสวัสดีครับผมลุงหมูแล้วครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับทุเรียนที่เราปลูกนะฮะที่ที่คุณเขาว่าบางคนเขาว่าทุเรียนต้นใหญ่ ปลูกไม่โต
ครับ
อ่า มาดูของลุงหมูนี่รุ่น รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ลุงหมูขึ้นรถไปสักพักเนี่ยรุ่นสามร้อยนะฮะรุ่นสามร้อยบาทสามสี่ร้อยบาทลุงมาปลูก อ่าพอราคาเต็มลุงจะหน่ายจะหน่ายอยู่ห้าร้อยให้ลูกปลูกมาเนี่ยเข้าปีที่สองปลูกวันแม่ ชนวันแม่ ปีที่สองแล้ว
ครับผม
อ่า นี่ปลูกกิ่งข้างนะครับ กิ่งที่มีข้างเดียว แล้วอ่าแล้วคุณมาดูมันเป็นข้างไหมครับพอปลูกเข้า ปีเดียวมันก็ตั้งแล้วนี่ปีที่สองนี่ก็ยิ่งพุ่มสวยใหญ่เออ
อืม
กิ่งแบนๆนะครับ ไม่ใช่กิ่งกลมๆนะครับ ไม่ใช่กิ่งกระโดงครับ อันนี้กิ่งแบนนะครับ
เก่งแบน
เนี่ยแต่มันแบนตรงไหนไหมครับบางคนบอกกิ่งแบนก็มีแค่แถบเดียว มันจะไม่กลมอ่านี่แหละครับคือกิ่งแบนครับ แล้วเวลานี้มันไม่ได้แบนแล้วครับ มันจะสร้างพุ่มของมันเองครับทุเรียนบางคนว่าอ่าปลูกกิ่งข้างโคนมันโคตรโคนมันงออะไรดูเนี่ยเนี่ยโคนมันงอมันความโตแล้วมันงอไหมครับ อ่าโตแล้วโคนก็ตรงหมดแหละครับ
กลมตึก
มันดาดตรงหมดนะฮะอ่าต้นขนาดปีสองเนี่ยยังยังเห็นยังยังตรงไม่จริงนะฮะอ่ามันยังมีกระด้องมั่งนิดนิดหน่อยๆพอปีที่สามปีที่สี่แล้วจะไม่เห็นโคนคดเลยครับ
อ๋อเป็นงั้นนั่นเองนะ
ครับจะไม่เห็นโคนงอเลยครับ
ที่หลายคนบอกว่า อ่าเดี๋ยวพาหมูพาดูหมูพาดูเนี่ยอันนี้มีนิดนึงหน่อยหนึ่งเดี๋ยวมันจะเริ่มกลมละ
อ่า นี่อันไหนงอมากๆมันก็จะตั้งช้านิดนึง แต่ก็คงหมดนะฮะ
ตรงหมดนะ
อ่า นี่ครับเนี่ยฮะ
เห็นไหมมันจะนิดนึงอะแหละ แต่เดี๋ยวมันก็ตรงหมดนะครับ
กิ่งข้าง เห็นมันไม่ได้เป็นข้างเลยเห็นไหมครับมันเป็นพุ่มหมดแล้วฮะ
เป็นพุ่มหมดแล้ว
ฮะ
นี่เข้าแบบเป็นทรงพุ่มกระโดงหมดแล้วนะ
อ่านี่สองปีครับมีของปีแล้ว ของลุงก็อีกประมาณปีปีปีเศษๆก็จะจะติดลูกแล้วตอนนี้ฮะปีฝ่าๆอ่าปีฝ่าๆอ่าครับในเวลานี้ต้นก็เท่าขาแล้วครับ
ปีเศษๆนะ ปีกว่าก็เอาแล้วนะ
อ่า
ครับผม
นี่ครับเห็นไหม
อ่าสังเกตนะ
นี่ลุงปลูกคู่ อ่าปลูกคู่บางคนว่ามี มันจะมีกิ่งแค่ต้นละแถบของลุงปีต้นละแถบนะครับเราปลูกให้ห่างครับ มันจะเป็นต้นละแถบไปเป็นไปไม่ได้ครับเราปลูกให้ห่างห่างเมตรหกสิบ
อันนี้ลูกหมูปลูกที่เท่าไหร่ครับ
จากต้น เมตรหกสิบครับ ต้นนู้นต้นนี้ห่างกันเมตรหกสิบ
ห่างกันที่เมตรหกสิบ
อ่าแล้วกิ่งแล้วกิ่งมันไม่มีได้มีแถบเดี๋ยวกิ่งมันจะเต็มหมดทั้งต้นแล้วมันจะกลมทั้งต้นใครต้นมันเลยฮะ
อ่าแล้วมันก็จะกลายเป็นพุ่มใหญ่เลยคราวนี้
พุ่มใหญ่เลยครับ มันจะไม่ได้มีแถบเดียวครับรับรองเลย
แล้วเดี๋ยวลุง ลุงหมูก็ลุงหมูเคยบอกว่าลุงหมูจะแต่งแต่งข้างในด้วย
ถ้าผมปลูก อ่าเราจะแต่งเราก็แต่งกิ่ง เราเลือกกิ่งใหญ่ไว้นี่ลุงยังไม่ได้แต่งนะในแต่งไปยังเดี๋ยวต้องแต่งอีก เราจะเลือกกิ่งโตๆเนี่ยไว้ ให้มันข้ามไปฝั่งนู้น แล้วก็ต้นฝั่งนู้นกิ่งใหญ่ๆให้มันข้ามมาฝั่งนี้ ครับ เราต้องให้มันสวนตะวันกันครับแล้วอย่าไปเอาไว้ตากกันอย่างนี้
อ๋อ
เอาไว้ตากกันอย่างนี้ไม่มันไม่สวยครับ มันแน่นเกิดเชื้อราง่าย
อ่า
ต้องแต่งให้โล่งครับ
แต่ให้โล่ง
ครับผม
อ่า เอามาดูต้นต้นนี้กันครับ มาดูต้นนี้กันนะมาให้ดูตัวอย่างนะครับ
ดูนะครับ นี่ตัวอย่างที่สองนะครับเป็นหมูก็จะปลูกกิ่งข้างนะครับ
กิ่งข้างลุงหมูบอกกิ่งข้าง
อ่า อืม
อ่าลุงหมูยืนตรงนี้ตรงกลางเลยครับ อ่ามองทางผมนิดนึง
อืมนี่ครับดูครับ
พูดดังๆเลยครับผม
นะมันไม่ได้เป็นกิ่งข้างไงมันเป็นกระโดงหมดแล้วครับปลูกไงก็เป็นกระโดง แล้วอย่างนี้ไม่ดื้อด้วยฮะอย่างอย่างนี้พอครบกำหนดครบกำหนดสามปีเต็ม
ขอ
ออกดอกทุกต้นเลยครับ ออกดอก
อ๋อ
ออกดอกหมดเลยครับ
นี่คือรุ่นโตนะอ่ะแล้วมีคนสงสัยว่าปลูกทุเรียนต้นใหญ่ๆอย่างหมูปลูกเนี่ยรากมันขนไม่โตหรอก
อ่า
ลุงหมูอธิบายนิดนึงเนี่ยเห็นตัวอย่างเลย
คือว่าทุเรียนของลุงหมูนะลุงหมูบอกเลย ลุงหมูเปลี่ยนถุงทีลุงหมูแต่งรากตัดรากที ก่อนจะมาปลูกเนี่ย รุ่นนี้ลุงเอาเป็นรุ่นแอเบอร์สิบเบอร์สิบสองนะ
ถ้าปลูกแล้วตัดรากก็โต
เบอร์สิบสองเบอร์สิบสองรุ่นนี้ลุงยังไม่ได้ตัดรากพอตอนตอนพอพอลุงตัดรุ่นนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัดรากตอนลุงเอามาปลูกนะตอนตอนปลูกปั๊บลุงตัดหมดเลย ตัดรากรากขด ต้องตัดให้เป็นนะครับ ถ้าคนไปรื้อรากทั้งรากฝอยราก
แต่เชื่อ
รากแก้วก็ตายหมดครับต้องตัดเพราะรากแก้วที่มันขดวงกลมครับ ตัด แล้วรากแก้วเขาก็จะดิ่งลงดิ่งลงไปข้างล่างใหม่ รากแก้วที่เราตัดนะเราตัดแล้วเขาจะดิ่งเขาดิ่งมาแล้วเขาดิ่งลงไปแค่ไหนเขาก็สร้างรากฝอยแค่นั้นรากฝอยก็จะออกตามรากแก้วอีกทีนะครับ
ครับผม
รากมันก็มั่นคงมันก็รัดดี คือเราตัดให้รากแก้วมันดิ่งลงให้มันสร้างรากฝอยเพิ่มขึ้นอีก
คืออันนี้ก็
แล้วมันจะรัดดีโตดี
คืออันนี้มีรากขดแล้วเราก็แค่ตัด
อ่า
เราปลูกทุเรียนรากขดนะเนี่ยทุก
เออ
ก็คือต้องบอกเลยนะครับ รุ่นนี้โตแหละ มันตอนปลูกมันจะเจอมันบางบางต้นบางบางถุงมันอาจจะเจอรากขด
อ่าไม่ไม่ใช่รุ่นรุ่นนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยนถุงอีกไงเรามาเรามาปลูกก่อน
อ๋อยังไม่ได้เปลี่ยนถุง
แต่ลุงที่ลุงลุงเปลี่ยนถุงแล้ว อย่างตัวที่ขึ้นรถเมื่อกี้เนี่ยลุงเปลี่ยนถุงประมาณสี่เดือนไอ้นั้นตัดรากมาแล้วอันนั้นไปปลูกไม่ต้องไม่ต้องตัด
อ่า แต่รุ่นนี้คือเราจะเปลี่ยนถุง
อ่าแต่เรามาปลูกก่อนเราไม่ได้เปลี่ยน
เรามาปลูกเลยแล้วก็ตัดไปแล้วก็ปลูกไปเลย
ตัดแล้วปลูกเลย แต่อาบน้ำไม่ถึงนะครับ
อ่า
ต้องเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ
อ่าลุงหมูพูดถึงการให้น้ำกับทุเรียนตัดรากนิดนึง
ตัดรากใหม่ๆถ้าคุณคุณซื้อทุเรียนโตไปเขาไม่ได้ตัดรากแต่งรากให้คุณคุณไปตัดราก คุณต้องให้น้ำเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับไม่งั้นตายครับ
ให้เยอะๆนะ
ต้องให้แย่ๆครับแล้วจะโตเร็ว
อ่าแล้วพูด พูดถึงอัตราการพ่นยาใส่ปุ๋ยรดน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับพ่นใส่ปุ๋ยยังอ่าพ่นยายังไงสิบห้าวันครั้ง
สิบห้าวันก็พ่นครั้งหนึ่งพ่นที่ใบที่ต้นเนี่ยเปียกชุ่มเดี๋ยวเราจี้ไปที่โคนให้ให้เจิงหน่อยแล้วก็วนรอบๆต้นเนี่ย
อ่า
ป้องกันรากเน่ากองเน่าประการมดมากินรากเข้ามาทำรังกินรากเราแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมาก
อ่านะ สนใจสูตรยาเรามีขาย
อ่าใช่ครับ
อ่าแล้วก็
นี่ครับเนี่ยโคนใหญ่ขนาดนี้นะปี <coughs> ปีหกห้าเนี่ยบางต้นก็จะเริ่มออกดอกแล้วครับ
โอ้ไกลแล้วเหรอ
อ่าใกล้แล้วครับ ถ้าหกหกเนี่ยจะออกหมดทุกต้นเลยครับ
อืมหกลุงหมูฟันธงเลยหกหกนี้ได้ออกดอกทุกต้นเลยนะครับ
อ่า ครับ
ตรงนี้นะครับ
เพราะปีนี้ออกดอกง่ายครับ ขนาดเนี้ยเดี๋ยวปีหน้า ปีหน้านี่ก็เริ่มมีออกดอกบ้างแต่เรายังไม่เอาไว้นะครับ เราจะต้องแต่งทิ้งมาต้นมันเล็กเพราะกิ่งข้างมันออกง่ายอยู่แล้วครับยังไงมันก็ออกดอกโอ้
เออ ก็คือยังไม่เอาไว้อ่ะ
ฮะส่งนี่ส่งหน่อยมันก็ออกแล้วครับ
อ่า
ครับ
คือเอาไว้ก่อนแล้วก็เลี้ยงต้นไว้ก่อนนะครับ
เลี้ยงต้นก่อนครับเลี้ยงต้นให้มันได้สักสามปีเต็มเต็ม
อ่า
สามปีที่เราปลูกนะครับ เพราะเราเลี้ยงเราเลี้ยงมาจากแปลงสองปีแล้ว
ครับ
แต่มันเรามาเรามาปลูกอะดูแลอีกสามปีได้ผลผลิตแน่นอน
ครับผม
ครับผม
นี่นะ
อืม
ต้นจะอะไรยังไงสุดท้ายกลมหมดนะครับสุดท้ายกลมหมดนะครับ
กลมหมดครับกิ่งกลมหมดครับนี่ครับ
ต้นสุดท้ายครบต้นงอสุดท้ายตรงหมดนะครับ
กลมหมดครับไม่มีไม่มีคดมีงอครับ
ตรงหมดนะครับ นี่คือคำแนะนำจากลุงหมูนะครับ ในการปลูกต้นทุเรียนต้นคู่
อืม
ลุงหมูเลือกระยะที่1เมตร60นะครับเพราะต้องการสร้างสมพุ่มตรงกลาง
เม็ด ตรงกลางอ่าตรงกลางจะให้มีพุ่ม
และให้มันซ้อนกันได้นะครับ
ไม่ได้ให้มีต้นละแถบ
อ่า
ถ้าเราปลูกทีมีต้นละแถบเดียวครับ
อ่า
มีต้นละซีก
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวตอนตอนเสร็จโตขึ้นมาลุงหมูจะแต่งโชว์อีกทีหนึ่ง
อ่า เดี๋ยวเราแต่งแล้วแล้วตอนเดี๋ยวตอนมันโตมันติดลูก
ให้มันซ้อนกัน
เดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนะมาลงให้รู้อีกที
ครับผม
อ่า ว่าหมูพูดจริงไหมมันไม่ทิ้งกันมันไม่มีแถบเดียวมันมีทั้งสองข้างเป็นพุ่มพิมพ์ไหมอ่าเดี๋ยวมาดูตอนตอนลุงหมูให้ตกลูกอีกทีหนึงอ่าเราจะมาดูของเราจะสวยมากเลยอันนี้เราจะตัดแต่งอีกแล้วฮะอันนี้มันรกแล้วเนี่ยต้องตัดแต่งให้โล่งกว่านี้
ครับผม อ่าแต่งอีกนะ
ก็ตัดแล้ว
ต้องตัดทิ้งให้แยะครับ
อันนี้ก็มีการตัดยอดไปแล้วด้วยนะครับ
อ่า คือเราไม่ต้องการให้สูงเราตัดยอดไปแล้วฮะ
อ่า นะครับแบบ
ตัดยอดแล้วนี่มันก็รัดมาไม่รู้กี่ยอดแล้วฮะ แต่นี้เราต้องคอยแต่งนะต้องคอยแต่งอีกให้มันสูงมาก
กี่ยอด จะให้มันสูงมากนะครับ
อ่าการเก็บการเก็บผลผลิตมันก็จะง่ายกว่าเรา
อ่าโอเค
เตี้ยต้นเตี้ยไงมันเตี้ยเพราะเราตัด
อ่าครับ อ่า
มันเตี้ยเพราะเราตัดนะครับ ไม่ใช่ว่าพันธุ์มันจะเตี้ยนะ
เนี่ยกิ่งมันมีตั้งแต่ถึงข้างล่างแล้วฮะเนี่ยเราต้องต้องแต่งฮะอันนี้เดี๋ยวต้องต้องแต่งอีกนะฮะมันลุงหมูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาไว้แค่นี้นะฮะเนี่ยเดี๋ยวพอปลายไป แถวเนี้เราเราจะเอาไว้ระยะนี้นะฮะ
ครับ
ระยะนี้เราตัดทิ้งหมดครับเนี่ย
อ่า
เราจะตัดทิ้งหมดฮะแต่งหมดฮะ
เพราะฉะนั้นขึ้นพันธุ์ต้นเตี้ยไม่มีอยู่จริง
อืม
ต้องบอกว่าทุเรียนต้นเตี้ยไม่มีอยู่จริงนะครับ คุณต้องตัดแต่งเขานะครับ
แต่นี้เราต้องค่อยๆแต่งไปฮะเราเราแต่งเขาลงทีเดียวไม่ได้ครับเพราะทุเรียนเขาปรุงอาหารที่ใบนะครับ ถ้าเราไปตัดเหลือกองแกงเลยก็ไม่โตครับ
อ่า
เราต้องเอาไว้เอาไว้ใบเยอะๆเงี้ยนะฮะแล้วมันใบเขาจะปรุงอาหารเนี่ยเราค่อยๆตัดค่อยแต่งครับเรื่อยๆเรื่อยๆจนฝ่าพอเขาโตแล้วคือเราจะปีนขึ้นไปทำงานเนี่ยกิ่งเราต้องห่างนะปีนขึ้นไปไม่ชนหัวไม่เกะกะ เราปีนขึ้นรอดไปได้สบายนะฮะ
ครับผม
ครับผม
สั้นๆ แค่นี้ครับ ลุงหมูบอกเบอร์โทรศัพท์นิดนึงครับ
ครับถ้าสนใจอยากจะปลูกทุเรียนอ่า <coughs> อยากจะทำสวนทุเรียนนะครับ บางคนไม่ยังไม่ยังไม่รู้ ยังไม่มีความรู้มาศึกษาก็ลุงหมูได้นะครับ จะแนะนำให้แล้วคุณไม่ผิดหวังคุณจะได้ผลแน่นอนครับแต่คุณไม่มีความรู้คุณไปปลูกโดยที่จะเอาความคิดของคุณเอง ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าไม่มีความรู้ต้องต้องศึกษาหาความรู้ก่อนครับ ถ้าอยากได้ความรู้ อยากอยากได้ความรู้อยากปลูกทุเรียนให้ติดดอกออกผลได้อ่าได้ได้ติดดอกออกผลดีแล้วได้ประสบความสำเร็จก็ง่ายๆประสบ
สไตล์ลุงหมู
ตามสไตล์ลุงหมูนะครับป้าตุ้ยพันไม้
ความสำเร็จ ตามสไตล์ของลุงลุงจะแนะนำให้ครับมาที่ลุงได้เลยครับ ลุงจะบอกให้เพราะลุงก็ลูกชาวสวนครับ ลุงทำสวนมาตั้งอายุสิบกว่าขวบนะครับ แล้วก็มาสร้างทำพันไม้กับอายุยี่สิบกว่า ลุงอยู่กับสวนคุกคีตั้งแต่สมัยปลูกต้นอ่ากิ่งตอนลุงมาอยู่จังหวัดจันทร์ลุงก็ปลูกต้นตอนกันกิ่งตอนเพราะสมัยนั้นยังไม่มีเสียบยอดยังไม่มีเพาะเม็ดครับ ไปตอนมาตามสวนบ้านพวกบ้านหมู่พ่อเขามีบ้านพวกมันหมู่เพื่อนพ่อเขาผมเข้าไปตอนมาปลูก สมัยก่อนก็ยังไม่มีพันธุ์หมอนมีแค่พันธุ์โบราณพวกเอ่อกบเนี่ยแยะอ่าแล้วก็พวก
ชะนี
ชะนีนะมาก่อนแล้วก็มาหมอนมาที่หลัง แล้วก็มาเริ่มพัฒนาขึ้นไปเรื่อยก็มาปลูกขาทาบกันอีกทีหนึ่งอ่าพอเริ่มปลูกขาทาบอ้าวมาเริ่มทาบต้นอีกที เพาะเม็ดแล้วก็ไปทาบกับกิ่งเนี้ยเพาะเม็ดแล้วก็มาทาบกับกิ่งเนี้ยเอาไปปลูกทางนาครับมันพอไปทาบพอเราตัดกิ่งทาบกิ่งเม็ด ตั้นเสร็จแล้วไปปลูกแล้ว มันแบ่งนู่นแถบแบ่งนี่แถบต้นไม่ไม่สมบูรณ์ครับต้นมันก็ไม่ออกดอกไม่ออกลูกเพราะมันไม่สมบูรณ์กันมาพัฒนากันเพาะเม็ดแล้วมาเสียบยอด แล้วตั้งเล็ก ๆ เลยฮะเพาะเม็ดก็ประมาณที่ยี่สิบกว่าวันไม่ถึงเดือนนี้ก็เสียบแล้วฮะ
ครับผม
ครับผม
สนใจโทรเบอร์อะไรครับผม
ก็สนใจก็โทรมาที่เบอร์ 081 นะครับ 761 4575 นะครับ เบอร์ที่ 2 ก็ 081 761 2401 นะครับ เบอร์ที่ 3 089 939 2635 ครับผม
หรือติดตามเราได้ที่เว็บไซต์ทุเรียน .thai ครับ พิมพ์ภาษาไทยได้เลยทุเรียน .thai หรือ Facebook จำหน่ายกิ่งพันธุ์ทุเรียน
ครับผม
ลุงหมูขอสโลแกนนิดนึงครับ
อ่า เดี๋ยวลุงหมูขอแนะอีกนิดนะครับเนี่ย
ครับผม
เพราะว่าปลูกทุเรียนพ่นยาฆ่าหญ้าไม่ได้ ลุงไม่เคยทำอะไรลุงพ่นยาหมดแล้วครับ
พ่นยาหมด
ไอ้เราไอ้เราตัดจะตัดใช้รถตัดมันมันมันก็ตัดได้ครับถ้าตัดแล้วมันสิบวันคุณก็ต้องมาตัดใหม่อีกแล้ว แต่พ่นยามอยู่ได้สองเดือนทำเดือนนะฝ่าหญ้าจะขึ้นมาใหม่แล้วนะมันประหยัดเวลาเราไปได้แยะเลย ถ้าทำผมมากๆมันจะตัดไม่ไหวครับตอนนี้คราวนี้ลุงเพิ่งพ่นไปสองวันเนี้ยล่าเริ่มเหี่ยวของเช้าแล้วไหมนะพ่นพ่นให้ดู
แต่โคน
พ่นให้ดู
ไม่เป็นไร
ไม่โล่ง
แต่โคนบริเวณโลกโคนคุณอย่าไปพ่นแค่นั้นเองคุณใช้ถอนเอานี่ผมให้คนงานถอน
ครับผม
เออเอาแค่ไปรอบๆนอกแล้วก็ตามร่องผลให้ตายไปเลยฮะ
โอเค
อ่าครับครับอ่าครับ แนะนำไปเท่านี้นะครับ สนใจจากขยาพ่นได้นะครับ
ครับผม
ไม่ใช่พ่นไม่ได้ครับ
ครั้งหน้ามีอะไรเดี๋ยวจะเล่ากันเป็นคลิปวิดีโออีกครั้งหนึ่งครับ ขอสโลแกนนิดนึงครับผม
ขอโทษนะครับที่ทำให้คุณรวย
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ